นะครับ วันนี้ก็ อ่า มาดู อ่า เลี้ยงอาหารให้น้องครับ ให้อาหารเช้าน้อง น้องๆหมูแคระจิ๋วสีทองหนองคายครับ ส่วนอาหารนะครับ ก็จะเป็นพวกลำต่างๆนะครับ ก็จะเป็นพวก อ่า พวกผักนะครับ ต่างๆ แล้วก็พวกยาบำรุงต่างๆนะ มีให้น้องฮะ นี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์ นะครับ แม่ทองก้อนนะครับ ตัวแรก ก็จะเป็นแม่พันธุ์หลักนะครับ ให้ลูกแล้วชุดหนึ่ง ให้ลูกมาสี่ตัวครับ ตอนนี้ลูกก็ได้ประมาณเดือนกว่านะครับ ส่วนข้อที่สองครับ ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ เจ้าหยุยฮะ ไม่เป็นพ่อพันธุ์หลัก ก็ไซส์อยู่ประมาณ สิบห้า กิโลครับ ส่วนแม่พันธุ์เจ้าแม่ทองก้อนก็อยู่ประมาณ สิบ กิโลครับ ตอนนี้ก็มาให้อาหารเช้า คอกที่สอง ผมมาดูคอกที่สามครับ ก็จะเป็นแม่สีทองฮะ แม่พันธุ์หลักอายุสองปีกว่า ก็ตัวนี้ก็ให้ลูกมาสวยๆนับไม่ถ้วนนะฮะ ตอนนี้ท้องก็แก่เต็มทีนะฮะ ก็ใกล้จะคลอดละ ส่วนแม่สีทอง สายอยู่ที่สิบกิโลกว่าๆบวกลบนะฮะ ใส่แม่สีทอง ตอนนี้ก็ลูก ส่วนลูกๆนี่ คือจองตั้งแต่ยัง ยังไม่ผสมฮะ ให้ลูกสวยมาก แต่ตอนนี้ผัดขนแล้วจะเป็น อ่า จะออกเป็นสีเทาทองแล้วก็จะเป็น อ่า สายเผือกเลย ให้ลูกสวยมาก สีชัดเจน ส่วนลูกๆนะครับ ส่งไปหลายจังหวัดนะครับ ตอนนี้ก็มีนางสาวไทยนะครับ นางสาวไทยก็จองไว้ด้วย แต่ก็ต้องรอลุ้นอีกทีครับว่าจะได้สีทองหรือเปล่า เป็นแม่สีทองครับผม ก็มาคอกต่อไปครับ ก็จะเป็นแม่ทองดำครับ ก็จะเป็นแม่หลักพันหลัก ก็อายุสองปีกว่า อ่า ก็ให้ลูกอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ตัวนะฮะ ก็จะเป็นไซส์กลางๆ อ่า แปดถึงสิบห้า บวกลบฮะ ส่วนลูกๆนี่ส่งไปหลายจังหวัดเหมือนกัน ก็ มีตัวเล็กมั่งตัวใหญ่มั่ง แต่ว่า ลูกนี่ก็สวยเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แม่ทองดำให้ลูกสีทองเหมือนกัน ก็ไซส์อยู่ประมาณ สิบห้ากิโลครับบวกลบ ถ้าลูกนี้ก็อยู่ที่ประมาณ อ่าไม่เกินสิบห้ากิโลครับลูก จะเป็นแม่ที่ อ่า ใหญ่โตที่สุดในคอกนะครับ ก็เท่านี้แหละครับ ส่วนคอกต่อไปครับก็จะเป็น คอกน้องๆรวมมิตรนะสามแม่ที่แยกออกมา แม่ทองขาว อ่าแม่ทองก้อนแล้วก็แม่ทองดำครับที่ ในคอกนี้มีทั้งหมดนะครับ อ่าสามหก เก้าตัวนะครับ เป็นสามแม่นะครับ แม่ละสามตัว แม่ละสามตัวเองฮะ ไม่มีไม่มีเยอะนะครับ กว่าจะคลอดกว่าจะได้แต่ละตัวนะฮะ ต้องดูแลน้องให้ดีๆนะครับ ตอนนี้ก็ นำอาหารที่ ทำไว้มาให้น้อง นะครับ ก็รอใกล้ส่งแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มกินอาหารอะไรได้แข็งแรงแล้ว ก็รอให้น้องแข็งแรงนิดนึง แล้วก็อากาศแล้วก็รอรถนะครับ จะได้ส่งให้ลูกค้านะครับ เหลือไม่เยอะนะครับ เพราะว่าตัวผู้จะเยอะ ตัวเมียไม่ค่อยเยอะนะฮะ ตอนที่ซองสองตัวนะครับ มัดจำไปแล้ว จะเข้าไปอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เข้าฟาร์มใหญ่นะครับ ไปโชว์ตัว แล้วก็ ตัวลายจุด แล้วก็ตัวดำนะฮะ ตัวเล็ก ที่จะได้ ส่งให้ลูกค้าไป อันนี้ก็ให้น้อง กินอาหารแล้วก็ อิ่มๆสักหน่อยก็จะทำความสะอาดคอกน้องนะ ส่วนคอกถัดมานะครับ ก็จะเป็น คอกไว้สำหรับใช้ทำพ่อแม่พันธุ์ฮะ แต่ก็จะมี ตัวที่ ใช้แบ่งก็ได้ครับ อ่าก็จะ อายุน้อง สีน้ำตาลนะครับก็อยู่ที่ อ่า สามเดือน สามเดือน นิดๆนะ ส่วนสีดำนี่สี่เดือนครึ่งแล้วฮะ น้องแบ่งไปสามตัวแล้วครับ เข้ากรุงเทพไปชัยนาทมั่ง ก็เลย ขอเก็บไว้โชว์ลูกค้ามั่ง เดี๋ยว คุยกับลูกค้าไม่รู้เรื่องนะ ลูกค้าเยอะครับ ตอบไม่ทัน เนี่ยก็จะเป็น สีน้ำตาล ก็ไซส์พ่อแม่พันธุ์ครับ ก็จะมีพ่อแม่พ่อ ตัวผู้ครับ ตัวเมียคู่หนึ่ง และสองตัวนี้ก็จะไว้เป็นแม่พันธุ์ เอาไว้โชว์ลูกค้านะครับ ครับส่วนคอกถัดมาครับก็เป็น ลูกคอกนะครับที่เก็บไว้ที่ฟาร์ม ก็ส่ง แบ่งให้ลูกค้าไปหมดทุกตัวแล้วนี่เก็บไว้ครับ เก็บไว้ ก็จะเป็นลูกแม่ทองดำนะครับตัวนี้อายุหนึ่งปีทั้งสองตัวนะครับ เป็น อ่า อ่าพ่อ พ่อที่แบ่งไปแล้วนะครับ แต่ส่วน ลูกก็เก็บไว้ทั้งสองตัวไซส์ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่ห้ากิโลนะ ส่วนตัวเมีย ก็อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลครับ นี่คืออายุหนึ่งปีกำลังผสมนะฮะ เป็นคอกไซส์จิ๋วที่สุดนะใน ฟาร์มนะฮะ หมูแคะหนองคายครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สีดำขาวจะออกสีทองทองหน่อยฮะ ตัวนี้ก็ตัวเมีย ที่เป็นพอดบูลลี่อ่า จาก ลูกผสมที่จากเวียดนามนะฮะ ก็ตอนนี้กำลังรอ กำลังผสมครับตอนนี้ ว่าน้องได้อายุหนึ่งปีกับหนึ่งเดือนแล้ว ไซส์จิ๋วนะครับ สายอุ้มนะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็น คอกสุดท้ายนะครับผมที่ แยกแม่กับลูกฮะก็จะเป็นแม่ทองขาวนะครับ ตอนนี้ผสมไว้แล้วครับ กับพ่อเจ้าหยุย เนี่ย ก็ไซส์สิบกิโล เป็นแม่สาวนะให้ลูกชุดแรก ดูน้องนะฮะ ส่วนลูกๆคลอดสี่ครับตายสอง ก็อยู่ในกลุ่มน้องๆที่ให้ดูนะครับ ชุดนั้น ดูแม่ทองขาวดูเขาผสมพันธุ์กันนะครับก็ทำให้บาดเจ็บก็เลย แยกตัวน้องออกมาก่อน เพราะว่า เดี๋ยว หลังน้องมีปัญหาสงสารน้องครับ ก็เลย แยกออกมาคอกสุดท้ายนะครับ นะครับผมบรรยากาศอ่าของ อ่า ฟาร์มหมูแคระจิ๋วสีทองหนองคายนะครับ อ่าอยู่ที่หนองคายนะครับผม ก็มีที่เดียวนะครับที่ ทำหมูแคระสายจิ๋วฮะสายจิ๋วแท้สีทอง อ่า ส่วนลูกๆก็ ส่งไปหลายจังหวัดครับผมมีผลงานมีให้ชมมีโชว์งานโชว์ตัว แล้วก็ แบ่งให้เฉพาะคนที่รักที่ชอบจริงๆนะครับเพราะว่า กว่าจะได้แต่ละตัวก็ ต้องใช้เวลานะครับหกเดือนถึงจะมีแบ่งครั้งหนึ่งครับหกถึงเจ็ดเดือน บางทีอาจจะมีเสียมั่งอาจจะได้มั่ง แต่ก็ต้องจองต้องรอคิวกันก่อนนะครับ ส่วนลูกๆยังไงก็ฝากติดตาม ดูในช่องทางใน YouTube นะครับใน Facebook ในหน้าเพจฟาร์มหมูแคระจิ๋วสีทองหนองคายนะครับ ก็จะ มีลงมั่ง <laughs> ไม่ลงมั่ง เพราะว่า มีทั้งติดงานมั่งครับกับ เวลาว่างก็มาดูแลน้องฮะ ส่วนน้องๆเราเรียกไซส์จิ๋วไซส์แคระแน่นอนครับ ส่วนลูกๆเขา โอ้เยอะแยะมากมายนะครับหลายจังหวัด ภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ภาคใต้ไม่กล้าส่งนะครับเพราะว่าเขาไกลกลัวน้องเสียขึ้นมาจะหมด เสียเวลานะครับที่จะดูแลกัน โอเคครับฝากด้วยนะครับกับ หมูแคระจิ๋วสีทองหนองคายนะครับ